ไปโรงเรียนค่ะ ไปโรงเรียนมีเพื่อนเยอะ วันนี้เลิกเที่ยงเอง ไปแต่งตัวก่อนมา เร็วๆ มาไปแต่งตัว ไปแต่งตัวค่ะ หนูไม่มีเพื่อน หนูอยู่บ้านหนูไม่มีเพื่อน ไปโรงเรียนมีเพื่อนเยอะ เนาะ มีของเล่นเยอะด้วย เดี๋ยวคุณครูก็ให้ของเล่นให้เล่น ไปเล่นกับเพื่อนๆ
ไม่เห็นกระเป๋า
พี่โชกุนแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหม
ไม่เห็นกระเป๋า
เนาะแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวตาไปส่ง นี่พี่โชแต่งตัวออกไปแล้วค่ะมาเร็วๆแต่โชกุนเรียนเต็มวันด้วยเอาที่นอนไปด้วย ป้าลุกโชกุนเตรียมตัวก่อน
ไม่ในที่นอน แต่ว่าในที่นอนไม่มี
ไปรอที่รถเลยโช มาเร็วมามามาเร็ว ไป พอพอ
เออเออเอาตุ๊กตาไปด้วยก็ได้มั้งลูกเนาะ
มาเร็วเร็ว ครูต๊อกเรียกหาหนูไปโรงเรียน